สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 30 แล้วนะครับ วัตถุมงคลที่น่าลงทุนที่เรานำเสนอในช่องวันนี้ก็คือ เหรียญพระไพรีพินาศรุ่น 2 เนื้อกะไหล่ทอง วัดบวรนิเวศวิหาร จังหวัดกรุงเทพ พ.ศ. 2505 เหรียญนี้นั่นเองครับนี่ ประวัติของพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็คือ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร วัตถุมงคลรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นพระไพรีพินาศรุ่นแรกที่พระองค์ท่านทรงจัดสร้างเลยก็ว่าได้ครับ มาชมศิลปะความหมายความงดงามของวัตถุมงคลรุ่นนี้กันครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปของพระไพรีพินาศที่จำลองมาจากองค์จริงนะครับ สำหรับประวัติของพระไพรีพินาศนั้น มีผู้นำมาถวายรัชกาลที่ 4 ซึ่งขณะนั้นพระองค์ท่านยังทรงผนวชอยู่ที่วัดบวร และอยู่ในรัชกาลของพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระไพรีพินาศทรงแสดงอภินิหารให้ปรากฏอริราชศัตรูที่คิดปองร้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่างมีอันเป็นไปและพ่ายแพ้ภัยตนเอง พระองค์จึงโปรดให้ถวายพระนามของพระพุทธรูปพระองค์สำคัญนี้ว่าพระไพรีพินาศครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นยันครับด้านหลังด้านบนก็จะเป็นยันอิสวสุครับ ก็คือหัวใจของพระรัตนตรัยครับ พุทธคุณจะโดดเด่นทางด้านปกป้องคุ้มกันภัยครับ แล้วก็ตามมาด้วยยันนวหอทคุณเก้าก็คืออสังวิสุโลปุสะภูผะครับ พุทธคุณ108เปรียบได้ดั่งแก้วสารพัดนึกครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพ.ศ. ที่จัดสร้างก็คือ 2505 นั่นเองครับนี่สำหรับวิธีดูตำหนิของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือให้จำพิมพ์ครับจำพิมพ์กับหน้าของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ดูความคมชัดเห็นไหมครับ เส้นจะมีความคมชัด กระไหล่จะมีความแห้งเก่าครับ ได้อายุ 60 กว่าปีครับ ดูขอบตัดทั้งสองข้างครับ ขอบตัดจะเป็นแบบนี้ หูเหรียญนี่ครับ ธรรมชาติของหูเหรียญ ห่วงเหรียญครับ แล้วก็ที่ผมใช้ดูก็คือเห็นไหมครับ ข้างใต้ตรงนี้จะมีเส้นครับ จำลักษณะดังกล่าวไว้นะครับสำหรับเหรียญพระไพรีพินาศครับ แล้วก็ราคาของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันจะอยู่ที่หลักพันครับ ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับ สภาพความสวย ความนิยม และสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆครับ ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาหรือ มีแล้วอยากปล่อยให้เช่านะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยตลอด ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ